ที่ใช้เมื่อกลางวันเมื่อวานนี้นะฮะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่เป็นรุ่นที่ปรับปรุงขึ้นมา
กลางเว้นกลางคืนยิงนำเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ
ท้องถิ่นรวมถึงชาวบ้านอาสานะครับที่ยังคงปักหลักดูแลความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน
ก็สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยเดียววันเนาะ อ่าให้พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆพี่น้องเอ้ยทั้งบ่เตียงและ อ่าทั้ง ทุกคนเนาะพี่น้องฝั่งลาวเป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งฝั่งไทยทุกผู้ทุกคนเด้อให้สู้ๆขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็ววันขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะสาธุ พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ปลอดภัยเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องฝั่งไทยเด้อ
ประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น
มาลูกมา
ก็จะเริ่มต้นประชุม
โอ้
ตอนสักประมาณสี่ทุ่มของค่ำคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยของเรานะฮะคุณผู้ชมครับ
ย
วันที่สองยุทธวิธีการโจมตีของเขมร
อ่ะ เบิ่ง อันนั้นอยู่พี่น้องเลย
และการตอบโต้ของไทย
เบิ่งข่าวเบิ่งข่าว
ก็ยังคงเหมือนกับวันแรก
กับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ที่แตกต่างจากวันแรกก็คือว่า
พ่อแม่เบิดทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เราได้อพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่มาเยอะแล้ว
ติดติดตามเบิ่งข่าว
สูญเสียมันก็เลยเกิดขึ้นน้อยกว่าวันแรกเยอะเพราะว่า
ติดตามเบิ่งข่าวอัน โอ้โอ้ไม่รู้
ของเมมเบอร์คะแนนลุ้นรวยมูลค่ารวมกว่าสองล้านบาท
อ่าเขมรยิงกันครับพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องไง
เป็นวันที่สองแล้วกับการปะทะตามแนวพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาหลังจาก ยี่สิบสี่ กรกฎาคมกัมพูชาค่ะได้เปิดฉากใน
ไฮ้นี่ก็
ไทยในพื้นที่ชายแดนสี่จังหวัดสิบสี่
เจนนี่ก็ยังพอนอนพี่น้องเลย
จุดด้วยกัน
เบิ่งข่าวอยู่บ่ลูก
นี้สถานการณ์นั้นยังคงน่าเป็นห่วงเพราะมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในพื้นที่อุบลราช
เบิ่งข่าวบ่ลูกบ่ ฮะ เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ อ๋อโธ่ โอ้โหเอาเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูยืนเบิ่งดูลูก
สุรินทร์และบุรีรัมย์นะคะ
ยืนเบิ่งลูกล่ะ
มีการประกาศให้ประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงอพยพไปแล้วขณะนี้มากกว่า
เออ เบิ่งดูพุ่นน่ะ เห็นป่ะ อ๋อ
หกหมื่นสามพัน คนด้วยกันในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้กองกำลังทหารราบของกัมพูชาพยายามจะเคลื่อนพลเข้ามาเพื่อประชิดกำลังฝ่ายไทยค่ะทางการไทยค่ะได้มีการส่ง
อืมอืมอืม
เอฟ สิบหก ขึ้นบินเพื่อโจมตีฐานที่มั่นทางการทหารของกัมพูชาเพื่อเป็นการตัดกำลังภาคพื้นดินตอนนี้ย้ำนะคะว่าประเทศไทยไม่ได้มีการประกาศภาวะสงครามกับกัมพูชาแต่เราเปิดปฏิบัติการในการตอบโต้เพื่อลดผลกระทบและความสูญเสียที่เกิดขึ้นในฝ่ายไทยและย้ำสิทธิในการปกป้องประชาชนและอธิปไตยของประเทศส่วนกรณีที่มีการร้องไปยังสหรัฐอเมริกาว่าการใช้
มึงแน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ๋อ
เอฟ สิบหก นั้นอาจจะละเมิดข้อตกลงหรือไม่เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา เราสามารถใช้ยุทโธปกรณ์ในการปกป้องดินแดนได้กองทัพไทยยืนยันชัดเจนขณะที่เหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาวันที่สองเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ของวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายกัมพูชาค่ะยังยิงจรวด
นี่ลูก นี่คนหลายแท้อ๋อ
บีเอ็ม ยี่สิบเอ็ดตกใส่บ้านเรือนของประชาชนสามจุดในหมู่ที่ห้า
นี่คนนี่เพิ่นหนีออกจากเฮือนบ่ได้นอน เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
ศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืน
เห็นบ่ลูก
จังหวัดอุบลราชธานีแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตหลังอพยพไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัย
อืมอืม อืม อืมยังไง
ฝ่ายไทยตอบโต้กลับด้วยการใช้ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด Howitzer ที่พัฒนาในประเทศยิงโจมตีฐานปืนครกของทหารกัมพูชาเสียหายไปสามกระบอกและมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตแต่ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนอกจากนี้ทหารไทยยังใช้ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง
นี่เบิ่งนี่ฮะ ป๊อพุ่นล่ะ โอ้ โอ้
เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี ซึ่งมีระยะยิงไกลมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตรทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา
อื ม
ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา
นี่ เจน
ที่ปฏิบัติการของกองทัพอากาศค่ะได้ส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวน สี่ ลำขึ้นบินขัดขวางทางอากาศภายใต้ปฏิบัติการ บี เอ ไอ ในพื้นที่แนวรบเขาพระวิหารและภูมะเขือเพื่อตัดกำลังในการยิงปืนใหญ่และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่มีการรุกรานและโจมตีทำร้ายคนไทย ผลปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยตรงตามเป้าหมายและเครื่องบินทุกลำบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ช่วงบ่ายค่ะก็ขึ้นบินอีกสองลำโจมตีเป้าหมายทางการทหารไม่พลาดเป้าทั้งสองจุดก่อนที่จะกลับเข้าฐานบินอย่างปลอดภัยแม้กัมพูชาเตรียมจรวดต่อต้านอากาศยานเจาะจะโจมตีไทยก็ตาม ปฏิบัติการขัดขวางทางอากาศในวันนี้เน้นทำลายเป้าหมายทางการทหารของกัมพูชาซึ่งอยู่นอกระยะการปะทะของกองกำลังภาคพื้นหรือเกินระยะยิงปืนใหญ่แต่ว่ายังอยู่ในเขตยุทธบริเวณเพื่อชะลอขัดขวางหรือทำลายขีดความสามารถของข้าศึกก่อนที่จะเข้าสู่สมรภูมิ ส่วนกรณีที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาค่ะเรียกร้องให้สหรัฐทำการตรวจสอบเครื่องบิน
อ๋อ
เอฟ สิบหก ที่ไทยใช้ในการโจมตีโดยอ้างว่าการใช้ เอฟ สิบหก เป็นการรุกรานทางการทหารที่ป่าเถื่อนและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นความเสี่ยงต่อสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคและขัดต่อข้อตกลงการขายอาวุธของสหรัฐที่มักมีเงื่อนไขว่าไม่ให้นำเอาอาวุธที่ซื้อไปจากสหรัฐ
โอ้ย แตกเลยเนาะ เลิกแต่ได้พี่น้องเลย
ไปสงครามในประเทศอื่นเว้นแต่ต้องได้รับอนุญาตจากสหรัฐเท่านั้น
ตีหนึ่ง สิบแปดนาที
ล่าสุดนะคะกองทัพไทยยืนยันชัดเจนว่าเราสามารถใช้เครื่องบินขับไล่เอฟ
บ่ายโมงกลางคืน ยังบ่นอนอยู่เนาะ เบิ่งข่าวพี่น้องเลยโอ้ยเป็นห่วง
ขึ้นปฏิบัติการเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติโดยไม่มีเงื่อนไข
พี่น้องฝั่งไทย เป็นจั่งใดกันนี่เนาะพี่น้องเอ้ยปลอดภัยอยู่บ่เนาะ
หรือข้อขัดข้องใดๆ ในการซื้อขายอาวุธกับสหรัฐตามที่สื่อกัมพูชาได้รายงานซึ่งนั่นเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งสิ้น
เป็นห่วงนะพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งเท่าไหร่ก็มีแต่ผู้ มีแต่ข่าวอันนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ วันนี้วันศุกร์ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เรามาเจอกันเร็วหน่อยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันถึงสี่ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อห้าโมงครึ่ง ทางรัฐบาลนะครับโดยรักษาการนายกคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเพิ่งแถลงท่าทีล่าสุดของประเทศไทยไป
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีให้ติดตามแต่ไปดูก่อนนะฮะวันนี้
วันที่สองนะ
เป็นวันที่สองนะฮะ
เขามือวันที่สองล่ะพี่น้องเห็นเนาะ
ของเหตุปะทะกันบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย มีอาวุธตอบโต้กันทั้งคืนนะครับ
อื
มีภาพจากทีมข่าว
ม
ซี ทู ของไทยรัฐทีวีนะครับ
กลางคืนก็ยิงกันนะพี่น้องเห็นเนาะ
ภาพออกมาได้ นี่นะฮะ
บ่จักหลับจักนอนเลยนะตามเบิ่ง
เมื่อคืนนี้นะครับ ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เห็นชัดเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับดวงไฟที่เห็นนั้นนะฮะเป็นแสงไฟจากกระสุนปืนใหญ่สามดวงนะครับลอยเหนือท้องฟ้าพุ่งไปทางฝั่งชายแดนของกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นการยิงจากฝั่งไทยไปเพื่อตอบโต้นะฮะหลังถูกกัมพูชาเนี่ย
เอ้าลูกแตกบ่ได้ลูกเอ้ย
ยิงจรวดเข้ามาใส่พื้นที่ชุมชนก่อนนะครับทำให้มีพลเมืองของไทยเนี่ยบาดเจ็บนะครับโดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ทหารก็ได้เฝ้าเวรยามนะครับแล้วก็พร้อมตอบโต้ทันทีนะครับเมื่ออีกฝั่งหนึ่ง ยิงเข้ามานะครับ ขณะเดียวกันมีคลิปที่ถ่ายจากทางฝั่งกัมพูชานะฮะ
อืม
นี่จากฝั่งกัมพูชานะครับเมื่อคืนนี้ ยิงจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ รัวเข้ามาใส่ฝั่งไทยในช่วงกลางคืนเช่นกันนะครับ ซึ่งจรวดชนิดนี้ก็จะคล้ายกับที่ใช้เมื่อกลางวันเมื่อวานนี้นะฮะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่เป็นรุ่นที่
กลางเว้นกลางคืนยิงนำเลย
มา
พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเห็นว่าโอ้ยานบ่เยอะยานบ่ลูกอ๋อเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่ลูกอย่าลื้อร้ายเบิ่งนี่ เออ อ๋อ ญาติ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  เออญาติญาติเลยก็ โอ้อย่าปะเลยก็ อืม อืมเห็นบ่ เห็นบ่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ให้กอดกันกอดกันกอดกัน
นี่ฮะ
กอดกัน อืม
ยิงใส่เข้ามาทางฝั่งไทยนะครับเราก็ต้องตอบโต้กลับไปนะครับ
มามามา
เหมือนกับเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้า
ญาติหนึ่งเด้อ
นอกจากนี้ยังมีคลิปฝั่งกัมพูชานะฮะช่วงกลางวันนะครับจะเห็นกลุ่มควันจากการยิงจรวดลอยอยู่เหนือท้องฟ้านะครับซึ่งจุดนั้นมีชาวบ้านขี่รถสัญจรผ่านไปมาด้วยนะครับ นั่นหมายถึงว่าทหารของกัมพูชาเนี่ย ไปตั้งฐานอยู่กลางชุมชนนะฮะ แล้วก็พื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
คนก็ขี่รถจะเซลอยู่ก็ยิงเลยเนาะ
ที่จังหวัดอุดรมีชัย และจังหวัดพระวิหาร คือจุดประสงค์เนี่ยคาดว่า
อืม
ถ้าเกิดทางการไทยต้องตอบโต้นะครับเพราะเราใช้ยุทธวิธีทางการทหารฮะตามสัดส่วนที่สมควรในการตอบโต้ เช่นส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือว่าโดรนเนี่ยไปทำลายจุดที่มีการ สะสมอาวุธหรือเป็นจุดวางกำลังวางอาวุธของกัมพูชาเนี่ย กัมพูชาใช้วิธีการคือเอาอาวุธที่ยิงใส่ไทยเนี่ย ไปวางเอาไว้ในจุดที่เป็นชุมชนนะฮะ เพื่อเอาประชาชนของตัวเองเนี่ยเป็นโล่มนุษย์กำบัง ไม่ให้ทหารไทยกล้าโจมตีใส่ทำลายอาวุธของกัมพูชา
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูต้นคลิปเมื่อกี้นี่เห็นนะฮะที่จะมีประตูเหมือนประตูซุ้มนะครับ นั่นฮะ แล้วถ้าเกิดเราจะทำลายจรวดอันนี้ที่ยิงใส่ฝั่งไทยเนี่ยนั่นเท่ากับว่า มันจะมีชีวิตของผู้คนของฝั่งกัมพูชาอยู่ด้วย
ค่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าทหารกัมพูชาคือวางกองกำลังอยู่ใกล้กับบ้านเรือนประชาชนขนาดนั้น
คือปกติมันต้องอยู่ตามด่านชายแดนฐานทัพ
ค่ะ
ฐานกองกำลังของทหาร แล้วก็ตอบโต้กันไประหว่างทหาร
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ โอ้โห มีอีกคลิปนะฮะ นี่ฮะกลางชุมชนนะครับฐานทัพกัมพูชากลางชุมชน
<laughs> โอ้โห
ยิงจรวดเข้ามายังพื้นที่
ไม่ใช่ว่าเชื่อทหารกันเลย
ซึ่งมันจะตรงกับทางฝั่งอุบลราชธานีของไทยนะครับ
โอ้ย ฮะ
เอาละที่น่าสนใจก็คือก็มี
เออ คือลิ้นหนังลิ้นหยังก็มันเรื่องจริงไงพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม โอ้ เฮ็ด อืม
ขณะที่บริเวณชายแดนติดกับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มีการเปิดเผยภาพทหารกัมพูชาใส่กางเกงขาสั้น ใส่หมวก
<laughs> ทหารก็ไม่เชื่อใจว่า
พีจียิงต่อสู้กับทหารในฝั่งไทยนะฮะ
โอ้
ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับคาดว่าเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์เช่นกันนะครับเป็นจุดเดียวกัน
โอ้
จะเห็นชุดยูนิฟอร์มของทหารกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับ แต่ในสภาพคือถอดเสื้อนะฮะใส่กางเกงสามส่วน รองเท้าคีบแบบรองเท้าแตะฮะไม่มีอุปกรณ์อะไรป้องกันเลยนะฮะนั่งบรรจุกระสุนปืน แล้วยิงใส่ฝั่งไทยอย่างไร้ทิศทางนะฮะแล้วมีเพื่อนนั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างๆนะครับ
อืมอืม ญาติแล้วโอ้ยโอ้ยญาติญาติเนี่ยโอ้ลูกคนไหนโอ้ญาติโอ้ ญาติ นี่อุ้ย โอ้ ปากนกเถอะ ญาตินกบ่ โอ้ยจะผ่าจะผ่าจะผ่า อืมโอ้โหโอ้ โห อืมปากเด้อปากเด้อ
ในขณะเดียวกันฝั่งทหารไทยก็ตอบโต้ไปนะครับด้วยอาวุธหนักปืนใหญ่นะฮะยิงเข้าไปในจุดที่ทหารกัมพูชาตั้งฐานทัพอยู่แถวชายแดนนะครับ
ไผ
มันจะมีภาพที่ทหารกัมพูชาเนี่ยต้องวิ่งหาที่หลบภัยกัน
ฮัลโหล
จ้าละหวั่นเลยนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อ
หลังจากที่เสียงปืนใหญ่เงียบสงบไปราว สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีฝนตกลงมานะฮะแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาก็ยิงมาอีกไทยก็เปิดฉากยิงตอบโต้กลับไปเช่นกันครับ
นี่
อืมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าทหารไทยตอบโต้ไปยังฐานทัพหรือกองกำลังของ
เสียงปืนใหญ่ดังตุ้มตุ้ม
กัมพูชา
โอ้
เป็นการตอบโต้ตาม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้
ที่เหมาะสม ตามหลักสากล
แต่แต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าสงครามยิงกันตุ้มตอมเตาะ
แต่ภาพที่เราเห็นกลายเป็นว่า
มาตัวจริงแล้วบัดนี้สดๆร้อนๆเลยบัดนี้
กัมพูชากลัว ที่จะวางกองกำลังไว้ในพื้น้ที่ชุมชน
โอ ยเนาะ
ใกล้กับประชาชนใกล้กับคนของเขาเอง แบบนี้
ไหนดอกแท้แต่
คุณผู้ชมคะส่วนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืนนี้
มึงไหนเนาะ ฮะแม่น
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตลอดทั้งคืนค่ะ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็เลยต้องยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยสั่งอพยพประชาชนนะคะ
อืม
นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษสั่งยกระดับเลยค่ะเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ชาวบ้านต้องอพยพออกมาจากจุดเสี่ยงขอความร่วมมืองดเดินทางเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่จุดอพยพจุดหนึ่งนะคะขออนุญาตไม่บอกพิกัดนะคะ คนจากหลายตำบลก็มารวมกันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้หนึ่งในชาวบ้านที่ต้องมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงตรงนี้ค่ะนางเทียนอายุห้าสิบปีท่านก็บอกว่าเมื่อคืนนอนอยู่บ้านในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์ได้ยินเสียงปืนใหญ่ยิงกันตลอดเวลาหลังคาบ้านสะเทือนนะคะ
อื ม หุงข้าวหุงหยังกินเนาะ
พอเช้ามาเนี่ยก็ยังมีเสียงยิงกัน เลยตัดสินใจว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัย แต่คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่เขาอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงบางคนแทบจะไม่ได้หยิบอะไรไปเลย
อื ม
ก็มีแต่ของติดไม้ติดมือนิดหน่อย
อืมอืมอืม โอ้ย
ก็ยังขาดแคลนสิ่งของหลายอย่างในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของผู้อพยพเหล่านี้นะคะ
นอนบ่นอนนอนนะบ่ หืม มันเลิกแล้วเว้ย
ซึ่งการยิงปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมากค่ะ
สถานการณ์โอ้ยยิงไม่หยุดช่วงตีสามก็เอาอีกแล้ว
อืม ในอะไรนี่หรอกนั่นนะ
ว่านี่แหละก็เลยว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอด
แม่ป้าเพิ่นเว้าตรงนี้
มันอยู่ในพื้นที่สีแดงแล้ว
โอ้แม่ป้าเพิ่นเว้ายิงตลอดเลย
เขาไม่ให้เข้าไปหมดแล้วหมู่บ้านกันทะลักก็เงียบหมดแล้วไม่มีคนสักคนเลยมากกว่า
อืม อืม
ชีวิตมากกว่าเอาตัวรอดก่อนเถอะยังไงก็เพ่นก่อนเถอะ มันไม่ไหวแล้วมันหนักกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะ จนบ้านผือตรงเซเว่นบ้านผือก็อยู่ใกล้ๆแถวบึงมะลูนี่แหละมันอยู่ใกล้มากไง
อืม
น้ำเย็นอีกก็ในเกือบจะใกล้ๆแถวโรงพยาบาล
เราเราเห็นเราเห็นระเบิดลงอ่ะหลายจุดไหมอยู่ในพื้นที่
ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า
แต่หนักๆทั้งนั้น
ไม่มันอยู่หนักๆทั้งนั้น
อีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่คุณสันสนีอายุ สามสิบเจ็ดปีค่ะเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอทำงานอยู่กรุงเทพแต่ลูกชายอายุหนึ่งขวบสามเดือนอยู่ที่บ้านในอำเภอกันทรลักษณ์กับพ่อและแม่พอเกิดการยิงปะทะกันมีระเบิดก็รีบกลับมาที่บ้านถ้าอีกสามวันเหตุการณ์ยังไม่
เฮ้ลงละ
ถึงได้ลงมา
สงบตั้งใจว่าจะพาครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพ
ได้ยินข่าวค่ะเพราะว่าดูทางทีวีดูทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะแล้วทีนี้ก็เลยลงมาจะมารับลูกขึ้นไปค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าศูนย์พักพิงหลายแห่งนะคะที่เป็นศูนย์อพยพก็ยังขาดแคลนข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะแพมเพิร์สสำหรับเด็กนะคะแล้วก็นมสำหรับเด็กเล็ก
แต่ว่าก็ก็รอดู
อืม
ด้วยค่ะ
จะมารับลูกขึ้นไปค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ก็รอดูสถานการณ์ก่อนสักวันสองวันแล้วค่อยขึ้นไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ติดตามไปก่อนสักพักค่ะ
อืมอืมแล้วมาเจอก็ก็เลยมาเจอระเบิดตอนตอนที่เราอยู่ตอนนั้นเราได้ยินเสียงไหม
หนูหนูมาจุดที่ที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องคือ ขึ้นมาจากอพยพมาแล้วค่ะค่ะหัวหน้าบอกว่าให้แจ้งหัวหน้าได้
มาแล้ว
โอ้
อย่างเงี้ยค่ะเออว่ามีแผนอะไรว่ามันสถานการณ์เป็นยังไงเขาก็ให้แจ้งไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ดีที่โรงงานให้ให้เราลามาค่ะ
เพื่อที่จะมาดูแลครอบครัวดูแลลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเราเราก็ดูสถานการณ์ก่อนหรือว่าจะเอาลูกเราไปลงไปเลย
ดูสถานการณ์ก่อนค่ะวันนี้ ค่ะถ้าไม่ดีขึ้นหรือว่ามีการปะทะกันที่แบบ มันอันตรายหรือว่ามัน ขั้นไปเยอะกว่านี้ก็จะเอาขึ้นไปนะคะค่ะ
เอาไปอยู่ด้วยเลย
เอาไปอยู่ด้วยค่ะ
ส่วนคุณยายวัย แปดสิบแปด ปีค่ะก็ออกมาจากพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์เหมือนกันคุณยายบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนใหญ่ แล้วบอกหลานเลยว่าไม่ไหวเราต้องหนีออกจากพื้นที่ คุณยายอายุ แปดสิบแปดแล้วบอกเลยว่าในชีวิตยายเนี่ย
อืมได้จอย อืม
เจอกับเหตุการณ์ที่สองประเทศยิงปะทะกันมาสองครั้งครั้งแรกคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งนี้แหละ ซึ่งถือว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมา
อืม
เมื่อวานได้ยินเสียงปืนไหมคะเมื่อวาน
เราจนให้
โอ้
อืม
รีบขึ้นรถมาเลย ใครพามาตรงนี้คะ
หลาน
เออยายกลัวไหมกลัวกลัวเคยเคยเคยเจอแบบนี้ไหมคุณยายตั้งแต่เกิดมา เคย
เจอที่นึง
เจอทีนึงอันนี้เป็นครั้งที่สองอ๋อแต่อันนี้
ครั้งที่สามแรง
แรงกว่า
ด้านผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าจุดพักพิงส่วนมากก็จะเป็นประชาชนจากตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษณ์มารวมตัวกันอยู่นะคะก็จะกระจายกันไปนะคะในแต่ละศูนย์ที่เป็นศูนย์อพยพศูนย์พักพิงแต่อย่างที่บอกค่ะว่าก็ยังขาดแคลนสิ่งของหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคยาสีฟันสบู่ของใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะอาจจะต้องให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดประสานส่งต่อความช่วยเหลือไปค่ะ
ที่อุบลราชธานีเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ก็วันที่สองเนี่ยนะฮะ มีทหารกัมพูชาเนี่ยใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในฝั่งไทยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
เฮ็ด หืม ไปแล้ว
มีเสียงจาก กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้นะฮะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ทหารกัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามายังฝั่งไทยนะฮะ หกโมงเช้าวันนี้ฮะหกโมงเก้านาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ
หาเรื่องใคร
เป็นหมู่บ้านในพื้นที่
เออรายไกลนะเหรอโอ
อุบลราชธานีนะครับ
้ อืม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 
ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ฮะรวมทั้งชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงในละแวกนี้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ ไม่กล้าอยู่ที่บ้านแล้วก็อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้มีการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันที่สองของเหตุการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยเราอ้างอิงจากข้อมูลของทางกองทัพบกค่ะ โดยเราจะเริ่มนับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดเวลาตีสี่นะคะ
อืมติดกัมพูชา
ตีสี่เนี่ยในพื้นที่ช่องบกและภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานี
เลาะหิมทะเล
รวมถึงพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ มีการใช้อาวุธหนักปืนใหญ่ และมีการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ทางทหารกัมพูชาโจมตีมาที่ฝั่งไทย ตีสี่ครึ่งทางกัมพูชาระดมยิงเข้ามาในพื้นที่เขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ต่อมาบริเวณพื้นที่กงจักรกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองได้ยิงตอบโต้ หลังจากทหารกัมพูชาใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่นะคะ ตีสี่ห้าสิบสี่นาทีบริเวณพื้นที่กษัตริย์ศึกทหารไทยและทหารกัมพูชา ประจำหน้าแนวช่วงเวลาดังกล่าวตีห้าครึ่งกัมพูชาเปิดฉากยิงเลยค่ะ ตีห้าครึ่งเนี่ยกัมพูชายิงใส่ทหารไทย ที่พื้นที่ตรงข้ามช่อง
มามามา
ตีห้าห้าสิบนาทีกองกำลังฝ่ายไทยเริ่มเข้าตีภูมะเขือ
อืม
หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีทหารกัมพูชาใช้กำลังเข้ายึดเนินสี่หกเก้าด้วยการใช้ปืนใหญ่
มาพี่มาพี่มาพี่ลูกมาพี่
และปืนเครื่องยิงลูกระเบิดทางทิศใต้บริเวณช่องบก
ตุจาตุจา
และระดมยิงใส่ฝ่ายไทยนะคะที่บริเวณเนินสี่ศูนย์แปด
ตุจาลูกตุจาลูก
กัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากอำเภอจอมประสาน
ฮะ
ระดมยิงไปทางซำแตกโดยฝ่ายไทยใช้
ไปไหนยังมานอนอยู่
ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ
มึงมึงข่าวบ่หรือบ่
สนับสนุน
ตุจาลูกตุจาลูก
สบายดีสบายดี
แปดนาฬิกา
อ
สบาย
ห้าสิบนาทีกัมพูชายังยิง
ืม
เฮ้เฮ้
จรวด บีเอ็มยี่สิบเอ็ด
เบิ่งข่าวบ่จักหลับจักนอน
มาเพิ่มค่ะ ตกในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะที่หมู่ห้าตำบลศรีวิเชียรอำเภอ
เรื่องอะไร มาพี่ลูกมาพี่
อุบลราช
จะเหลือเพียงแค่ผู้นำชุมชนนะครับ เจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงชาวบ้านอาสานะครับที่ยังคงปักหลักดูแลความปลอดภัยภายในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาสิ่งที่ทีมข่าวก็พบแล้วก็ได้ยินนั่นก็คือเสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะรวมถึงช่วงเย็นที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีสายฝนโปรยปลายตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยกันครับ นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักสังเกตการอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับรวมถึงได้มีการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพบว่าชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้กับถนนหมายเลขสองสองสี่นะครับได้ทำการอพยพออกจากพื้นที่ไปทั้งหมดแล้วเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากการประทะกันระหว่างไทยและกัมพูชานะครับที่เหลือนะครับจะมีเพียงผู้นำชุมชนนะครับเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ชาวบ้านอาสานะครับที่ชาวบ้านด้วยกันเองเนี่ยได้คัดเลือกมาไว้สำหรับดูแลชุมชนยามเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ครับ สำหรับพื้นที่อำเภอพนมดงรักนะครับทีมข่าวได้รับรายงานจากผู้นำชุมชนนะครับ
นอนไปไปนอนไป
ว่าได้มีการเริ่มประทะกันตั้งแต่เวลาช่วงประมาณตีห้าหรือเช้ามืดของวันนี้นะครับ
นอนไปนอนไป สวัสดีป้าลุงกันเด้อ
และก็ยังได้รับรายงานด้วยนะครับว่า
ไปนอนไปเด้อหรือไป
ไปยังยัง
เหตุการณ์นั้น
ไป
ยัง
มีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ
ไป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 นอนไปนอนไปนอน
ยังเลย
จนกระทั่งเมื่อช่วงบ่ายนะครับความรุนแรงได้ลดลงตามนาทีนะครับ
ยั งเลย
ยังลูกยังลูก
ก็มีเสียงปืนและเสียง
โอ้โอ
เข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ
้ โอ้
ทีมข่าวนะครับได้พูดคุยกับนายตอบเรืองไพศาลนะครับ
เห็นอย่างแล้วลูกสาวก็ได้พี่น้อง
ค่อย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 
อายุห้าสิบห้าปีชุด
อ่า
ค่อยยังค่อยยัง
รักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
โอ
นะครับบอกกับ้ทีมข่าวว่าหลังจากช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น
ไปแล้วไปแล้ว
ไปนอนไปลูกไปนอนไปเด็กไปลูกไป
นี้นะครับสถานการณ์ความรุนแรงลดน้อยลงกว่าเมื่อ
มูเลยไป
อ่าไปนอนลงเด้อ
ยังก้าวยังก้าวมา
จึงทำให้ชาวบ้าน
ไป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 
อาสาและก็เจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น
นอนไปลูกนะผลก็มานะ
ออกมาตรวจตรา
ไปยัง
ไปละไป
บ้านของคนในชุมชนนะครับว่ามีบ้านหลังไหนเนี่ยได้รับความ
ยืนยืนอ่ะยืนยืนยืน
ม
เสียหายบ้างนะครับ
อืม
รวมถึงดูแลความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมีความกังวลว่าพออพยพออกไปแล้วแล้วทิ้งสิ่งของมีค่าไว้ในบ้านกลัวว่าจะมีมือที่สามที่เป็นมิจฉาชีพเข้ามาขโมยของในบ้านนะครับ
อืม โอ้เกือบ เกือบ บ่ายตีสองแล้วพี่น้อง
ซึ่งจากการตรวจสอบทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยังไม่พบว่ามี
ตีหนึ่งสี่สิบนาที
ไหนได้รับความเสียหายจากการยิงจรวดบี
โอ
เอ็ม ยี่สิบ้เอ็ด
ย
ของทหารกัมพูชานะครับ
บ่หลับบ่นอนอยู่
นอกจากนี้นะ
นอนไปลูกปั๊มแล้วก็ไป
ความปลอดภัยของหมู่บ้านนะครับยังบอกกับทีมข่าวด้วยนะครับว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่ากลัวไหมเขายอมรับตามตรง
ไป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 
คนที่ พอที่จะมีความรับผิดชอบคือชลบ ครับแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านบางส่วนครับ
คือคือมาดูแลยังไงบ้างครับ
ครับคือมาดูแลทรัพย์สินของพี่น้องที่อพยพออกไป
เบิ่งข่าว พี่น้องเลย
ครับเราต้องดูแลทรัพย์สินของพี่น้อง ครับเพื่อให้พี่น้อง
ไป ทางบ่เตียงก็โอ้ไปรับไปนอนก่อน น้ำท่านอาบพี่น้องอาจจะเบิ่ง เบิ่ง คลิป ที่บ่เตียงนั่ง อยู่นี่สามคลิปเลยใส่เสื้อตัวเก่า น้ำบ่ทันได้อาบอยู่พี่น้องเลย ติดตามเบิ่งตั้งแต่เว้นตั้งแต่จนค่ำจนมืดเบิ่งสองมื้อเลย เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่โอ้บ่ค่อยสบายใจปานใด พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย พอเป็นห่วงเนาะพี่น้องฝั่งไทยก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มีการปะทะกันมีมีการยิงกัน แน่นอนมันต้องมีการเจ็บการตาย ไปพี่น้องเอ้ยถึงแม้จะว่า ว่าเตียงเชื่อมั่นแน่นอนว่า กัมพูชานี่สู้ไทยบ่ได้ อาวุธยุทโธปกรณ์นี่คือ ไทยนี่เหนือสั้นกว่าลาย ลายแห้งเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า เฮาก็อดห่วงบ่ได้ ถึงแม้ว่าแต่ ไทยนี่เหนือสั้นกว่าทุกอย่าง แต่ก็มีการปะทะกันมีการยิงกันเนี่ย มันก็ต้องมีคนเจ็บคนป่วยคนล้มคนตาย มีคนล้มคนตายกันหนึ่งในหันมันก็ต้องมีครอบครัว ก็ต้องมีการสูญเสียโอ้ยหลายอย่างหลายแนวพี่น้องอย่างปกติก็ เออรู้สึกดีเรื่องนี้นะ การสูญเสียคนที่หักในครอบครัวไป แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่ามันมันสงครามน่ะบ่มีใครอยากให้มันเกิดแต่มันก็ต้องเกิด ในเมื่อมันเกิดแล้วก็ ต้องทำใจ มีแต่ให้กำลังใจกัน คือกันก็เกิดอุบัติเหตุบ่มีใครอยากให้มันเกิด แต่เมื่อเมื่อมันเกิดแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยวันเนาะ อ่าให้พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆพี่น้องเอ้ยทั้งบ่เตียงและ อ่าทั้ง ทุกคนเนาะพี่น้องฝั่งลาวเป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งฝั่งไทยทุกผู้ทุกคนเด้อให้สู้ๆขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็ววันขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะสาธุ พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ปลอดภัยเบิดสุขุทุกคนพี่น้องฝั่งไทยเด้อ ไปสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวไปรับไปนอนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้วเมื่อยอยากนอนแล้วเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อ ตื่นมาขอให้มีข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย